สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่อง JunetoonMaukleeChannel วันนี้นะคะก็คือไม่ได้มาเต้นหรือมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาขายของนะคะ แต่วันนี้นะคะก็จะมาแจกข้าวฟรีในชุมชนทรายทองของเราเองนะคะ เนื่องในโอกาสวันเกิดของการ์ตูนนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะซึ่งแบบว่าที่จริงอะอยากทำบุญแต่ว่าวัดปิดเนื่องด้วยอยู่ในสถานการณ์โควิดสิบเก้านะคะ
แล้วออกไปไหนไม่ได้นะคะ เราก็เลยหาวิธีการทำบุญแบบนี้ดีกว่า
ใช่วันนี้นะคะก็ได้มามีโอกาสมาแจกข้าวให้กับชุมชนทรายทองนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาตูนก็จะแจกให้คนนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ สามารถมาหยิบได้เลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นคนในชุมชนทรายทองนะคะ สามารถมาหยิบได้เลยไม่ว่าจะเป็น Grab LINE MAN foodpanda หรือบุคคลข้างนอกแล้วผ่านมาแถวนี้สามารถหยิบได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องคนชุมชนในทรายทองเท่านั้นนะ
แจกทั้งหมด
หนึ่ง
ร้อยกล่อง
แล้วก็น้ำอีก
หนึ่งร้อยขวดนะคะ
แล้วก็ไข่ต้มอีก
หนึ่งร้อยฟอง การลงทุนครั้งนี้นะคะ ตูนได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ แล้วก็จากการขายของออนไลน์ของพี่จูนนะคะ ใครที่ซื้อเนี่ย
ก็จะได้บุญไปด้วยนะคะ
กัน
เพราะว่าเงินตรงนั้นจูนก็จะเอามาลงทุนตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่ขายของเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรนะทุกคนก็คือว่าเนี่ย
มา มาลงทุนเลย
ใช่แล้วก็มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าโควิดนี้นะคะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะ สู้
สู้ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ว่าเราจะมีเตรียมอะไรบ้างแล้วตอนแจกเป็นยังไงบ้างไปดูกัน
ทำอะไร ใช่
นี่นะคะเป็นไก่กะเพราที่เราจะแจกกันวันนี้นะคะคือตามกลิ่นมาเลยคุณตาผัดแล้วหอมมากทุกคนดู เป็นเครื่องปรุงของเราในวันนี้นะคะ
แซ่บ
เชฟคุณยายและเชฟคุณตานะคะ เป็นคนลงมือทำเองเลย จริงๆตุนตุนกับพี่จูก็อยากทำแต่ทำไม่เป็นกลัวไม่อร่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็รอกล่องมาแล้วก็จะลุยต่อกันเลยค่ะ แล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็จะถึงเวลาแจกกันแล้วค่ะ บ๊ายบายไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็ทำไปได้ครึ่งทางแล้วนะคะ จริงๆอ่ะมันครบหนึ่งร้อยกล่องแล้วนะคะ แต่เปลี่ยนใจที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยกล่องแล้วแต่ตอนนี้นะคะ
ร้อยกล่อง
คือพุ่งทะลุไปสองร้อยกล่องแล้ว
สองร้อยกล่อง
ตอนนี้นี่เลย เราทำได้แล้วนี่คืออันนี้ยังไม่ครบหนึ่งร้อยกล่องนะ
อันนี้ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ
แต่เรากำลังจะไปซื้อกล่องเพราะกล่องไม่พอแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูต้มไข่
อ่าเดี๋ยวดูกะเพราก่อนดูกะเพราคุณยายทำนะคะนี่
กำลังต้มไข่
น่ากินมากนี่จ้า คุณ ยายนะคะเป็นเป็นเชฟในวันนี้นะคะกะเพราไก่ไข่ต้มนะคะเดี๋ยวเราไปดูไข่ต้มเลยนะคะที่ต้มไว้มันไม่พอ
ไข่ต้ม นี่นะคะเราก็มาดูกระทะ
นี่
ใหญ่มากดูจากมือ
ก็คือใหญ่มากดูจากมือ
อันนี้คือต้มไข่อยู่นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
นี่
แล้วต่อไปนะคะนี่เลยไก่สับถุงแบบว่าเบอร์เรอเลยนะคะดูจากมือนะ
บักเอก
ใหญ่มาก
ก็คือไม่พอนะเมื่อกี้
ไม่พอก็เลยกันนี้นะคะกำลังจะไปซื้อกล่องแล้วก็ไปซื้อไข่ต้มเพิ่มซื้อช้อนเพิ่มเพราะว่าไม่พอนะคะเพราะว่าเราจะทำทั้งหมดสองร้อยกล่องแต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเกินสองร้อยอีกรอดู ไปค่ะ
ก็วันนี้นะคะพี่ไม้นะคะได้
พี่ไม้บ๊ายบาย
ร่วมร่วมแจกแมสนะคะนี่ นี่ค่ะก็ขอบคุณนะคะ เราต้องพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์
มีห้าสิบอันนะลูก
โอเคจ้ะ
ทั้งหมดห้าสิบอันเลย
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จะได้ร่วมบุญด้วยไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือช่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ตอนนี้นะคะ เริ่มผัดกระทะที่สองแล้วเพราะกระทะหนึ่งไม่พอ นี่จ้า สามแล้วเหรอ โหกระทะที่สามแล้ว ว้าว นี่นะคะเราก็จะมาแอบดูข้าวที่คุณยายหุงคือเยอะมากคือตกใจมากเยอะมากนี่คือหม้อที่สองแล้วทุกคนคือเนี่ยหอมมาก จากตอนเดิมนะคะ ที่บอกว่าทะลุไปสองร้อยกล่องตอนนี้ทะลุไปอีก
สามร้อยกล่องนะคะตอนนี้ก็คือเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
สามร้อยกล่องนะคะ กล่องสุดท้ายแล้ววันนี้เราจะมาแพ็คไปพร้อมกันค่ะ ไปค่ะ ดื่มน้ำ นี่ค่ะ มัดถุง มา เออจะไปวางแจกกันเลย เฮ้ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
บ่ายสองแล้วค่ะ
อ่าบ่ายสองแล้วตอนนี้ก็คือแจกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดเกือบสามร้อยกล่องนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือเก็บลังเรียบร้อยนี่ ก็
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่าเราก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเอาข้าวเลยนะคะ
นี่นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมใส่แมสล้างแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ
เป็นห่วงนะคะทุกคน
อ่า
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปของเรา
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดไลค์
และอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถเมนได้เลย
เป็นได้เลยบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ